ปิดท้ายด้วยเรื่องนี้ดีกว่า
เออเออ
เรื่องที่กองทัพเรือ
อ่ะกองทัพเรือ
สนุกดี
ทำไมเขาปรับทัศ
คืองี้
คิดกันเยอะ
ผบ.ทร.คนปัจจุบันเข้ามารับตำแหน่งเมื่อวันที่1ตุลาคมที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
ก็คือบิ๊กเท่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พลเรือเอกสมประสงค์
แทนบิ๊กลือ
ไม่ใช่สมประสงค์นินสมัย
ค่ะ
ทีนี้คนก่อนหน้าบิ๊กเท่าก็คือ
บิ๊กลือใช่ไหม
พลเรือเอกชาติชายศรีวรขาน
อ๋อชาติชายอ๋อชาติชายอ๋อใช่ก่อนเออ
เอ๊ะชื่ออะไรนะบิ๊กอะไรเนี่ย
บิ๊กเลยนะ
จำไม่ได้ละ
ถัดจากบิ๊กลือบิ๊กอะไรอ่ะเนี่ยแหละอืม
ย้อนก่อนหน้า ชาติชายศรีวรขานจึงเป็นบิ๊กลือลือชัยรุดดิษฐ์
เออ
จำได้ใช่ไหม
เออ
คือสองสมัยที่แล้วเนี่ยคือบิ๊กลือลือชัยรุดดิษฐ์เขาได้เป็นผบ.ทร.พอเขาเกษียณ เขาก็วางตัวชาติชายศรีวรขานให้ขึ้นแทน
ค่ะพอเกษียณ
พอจบจากชาติชายศรีวรขาน 1 ตุลาปีนี้บิ๊กเท่า
บิ๊กเท่าก็ขึ้น ขึ้น
ก็ได้ขึ้นแต่คราวนี้มันต้องย้อนความกันนิดหนึ่ง ย้อนกลับไปเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเมื่อ3 ปีที่แล้วตอนที่บิ๊กลือได้ขึ้นผบ.ทร.
ค่ะ
แคนดิเดตของเขาก็คือบิ๊กเท่า
ค่ะ
พลเรือเอกสมประสงค์นินสมัย
อืม
พอบิ๊กลือลือชัยรุดดิษฐ์ด้วย backup ที่เยี่ยมเลยนะ
อืม
ได้ขึ้นเป็นผบ.ทร.
อืม
พอได้ขึ้นปั๊บมีการเตะบิ๊กเท่าเนี่ยพ้นกองทัพเรือ
เตะออกนอก ออกนอก อืมออกนอกกองทัพ
จับไปแขวนอยู่ในสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม
ค่ะ
ไปเป็นรองปลัดกระทรวงกลาโหมทุกคนก็รู้ใคร ถูกเตะ
เตะออกไปอย่างเงี้ยรู้เจตนา
ใค ร ถูกแต่งตั้งให้เป็นรองปลัดกระทรวงกลาโหมเป็นที่รู้กันว่าถูกเตะ
อืม
มันมีสองอย่างมีอยู่สองอย่าง
แสดงว่ามีคนอื่น
โยกไปเป็นรองปลัดรอขึ้นปลัด
อืม
นั่นก็อย่างหนึ่ง
อืม
หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือเตะไปเป็นรองปลัด
เตะให้พ้นทาง
เตะไปเป็นรองปลัดเตะให้พ้นทางก็ไปเป็นรองปลัด
อืมเตะให้พ้นทางที่จะขึ้น
สองอย่าง เคสของบิ๊กเท่าเมื่อ3 ปีที่แล้วที่ถูกโยกไปเป็นรองปลัดเขาเรียกว่าถูกเตะให้พ้นทาง
เตะออก เตะออกใช่
ไม่ใช่ส่งไปจ่อรอขึ้นปลัด
ถูกต้อง
มันก็เขาพูดกันว่ามันก็เป็นเรื่องของความเจ็บแค้นนะ
อยู่ในใจอืม
พอในสุดบิ๊กเท่าได้กลับมาใหญ่เป็นผบ.ทร.
รอบนี้
อะไรที่เป็นของบิ๊กเท่ามีโอกาสที่จะถูกล้างแต่อย่างแรกที่เขาเห็นเลย
คืออะไรของบิ๊กลือใช่ไหมล้างอะไรของบิ๊กลือ
สิ่งที่ บิ๊กลือได้สร้างกันเอาไว้เนี่ยอย่างแรกสั่งตัดโค่นเหี้ยนทิ้งหมดเลย
ต้นไผ่ อืม
คือสมัยบิ๊กลือเนี่ยเขาสั่งให้ปลูกต้นไผ่เป็นแนวยาวเลย
อืม
ทางด้านหน้าของ กรมบัญชาการกองทัพเรือ
อืม
พระราชวังเดิม
ค่ะ
และวังนันทอุทยานไป
ใช่อยู่ใน
ดูรูปที่หนึ่งขึ้นมาเลยนะฮะ
อืม
ฟ
อันันี้
งให้ดีนะฮะเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วบิ๊กลือเมื่อขึ้นปั๊บอย่างแรกที่ทำก็คือสั่งปลูกต้นไผ่เป็นกำแพงเป็นแนวยาวๆด้านหน้าของกรมบัญชาการกองทัพเรือพระราชวังเดิมและวังนันทอุทยาน
ค่ะ
เห็นไหมฮะ
อืม
เห็นไหม
เป็นแนวใช่ไหม
เห็นนะปรากฏว่า บิ๊กลือไปมีบิ๊กชาติชายมาคั่น พอบิ๊กเท่าได้กลับบิ๊กเท่าสั่ง
หรือ
โค่นทิ้ง
หรือทุกสิ่งที่บิ๊กลือได้สร้างไว้
ในบัดดล สัปดาห์แรกในตำแหน่งผบ.ทร.สั่ง โค่นต้นไผ่ของบิ๊กลือเชี่ยนเลยไปดูรูปที่สอง
มีภาพไหมมีภาพปัจจุบันไหม
ไปดูเห็นนะเกลี้ยงไหม
อ๋อนี่คือเหตุผลที่บิ๊กเท่าบอกมันบดบังทัศนียภาพไง
นั่นก็เป็นคำอธิบาย
อ่ะดูดีปะบดบังทัศนียภาพอืม
เท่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  ย้อนกลับไปดูภาพของอีกตึกหนึ่ง ย้อนกลับไปดูภาพที่สาม
อืม
เห็นไหมเห็นไหม
เห็น
บิ๊กลือสั่งปลูกต้นไผ่เป็นแนวเป็นกำแพงยาวจะเห็นไหมซ้ายขวาเห็นไหม
ปลูกเต็ม อืม เห็นค่ะ ปัจจุบัน
งานชิ้นแรกในสัปดาห์แรกในตำแหน่งผบ.ทร.บิ๊กเท่าสั่งโค่น ภาพเป็นดังนี้ครับ
โอ้ สวยงามเห็นตึกชัดเจน
เห็นนะ เห็นไหมโค่นทิ้งเลยนะเห็นนะ
โค่นออกเฮี้ยนเลยค่ะเห็นตึกชัดเจนเลย
เห็นไหมเห็นนะ ไปดูภาพ before and after อีกทีสิ เห็นนะ
อืม
before ภาพบนภาพล่าง พระราชวังเดิมวังนันทอุทยาน
อืม
ยุคบิ๊กลือมีต้นไผ่เห็นไหมครับ
อืม มันบดบังตึกเก่า
after หลังจากบิ๊กเท่ากลับมามีอำนาจในกองทัพเรือ เกิดอะไรขึ้นครับดูสิครับเฮี้ยนเลยเห็นไหมเกลี้ยงเลยเห็นไหม
เห็นตึกใสชัดเจน
มันมีคำถาม
ว่า
อารมณ์หรือเล่นของ ฟังให้ดีนะอารมณ์
แต่อย่างนี้ได้ไหมคุณดนัย
ฟังให้ดีนะอารมณ์หรือเล่นของ
บิ๊กลือนี่เขาก็มีความเชื่อเรื่องมีความเชื่อพอสมควรนะเกี่ยวกับศาสตร์เกี่ยวกับอะไรนะสมัยบิ๊กลือพูดตรงๆนะ
ใช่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 
เออเขาพูดกันมา
คือน้องๆในกองทัพเรือดูในนายเขาซัดกันอย่างนี้นะเขาเริ่มตั้งข้อสังเกตกันว่าไอ้เที่ยวเนี้ย บิ๊กลือ บิ๊กเท่าเนี่ยไอ้เที่ยวเนี้ยแล้วก็โดยมีต้นไผ่ เป็นตัวประกันโดยที
ต้นไผ่นะเออดีนะพูดไม่ได้นะโชคดี
่ ชะตากรรมเนี่ยมันไปลงที่ต้นไผ่นะ
เออโอ้คนดีเป็นต้นไผ่เนาะ
มันเป็นเรื่องของอารมณ์ ก็คืออะไรที่เป็นของบิ๊กลือกูไม่เอา หรือมันเป็นเรื่องการเล่นของ ปลูกต้นไผ่แก้ฮวงจุ้ยไอ้ฮวงจุ้ยมันเป็นฮวงจุ้ยเฉพาะบุคคล
ยุค
เฉพาะบุคคล
ใช่เฉพาะบุคคลว่าจะถูกโฉลกกับต้นอะไรยังไงใช่
เฉพาะผู้นำไอ้ฮวงจุ้ยเขาปรับตามผู้นำ
ผู้นำใช่
ผู้นำคนนี้มา ต้องจัดฮวงจุ้ยอย่างนี้ต
เอ้อ
องปลูกต้นไผ่อย่างนี้
แต่ผู้นำคนนี้อาจจะไม่ถูกโฉลกกับต้นไผ่ไงอืม
พอบิ๊กเท่าได้ขึ้น ไอ้ต้นไผ่เนี่ย มันไม่ดีกับผู้นำใหม่หรือเปล่า
ไม่รู้
ไม่รู้สุดท้ายเลยที่สั่งโค่นต้นไผ่ซะเฮี้ยนเลยเนี่ยคำถาม มันเป็นเรื่องของแรงอารมณ์ หรือมันเป็นเรื่องสู้กันด้วยการเล่นของเล่นของแข่งกันเล่นของสู้กัน
ฮวงจุ้ย ศาสตร์ฮวงจุ้ย เออไปถามใครดี
หรือทั้งสองอย่าง มันต้องเปลี่ยนฮวงจุ้ยมันต้องแก้ฮวงจุ้ยด้วยแล้วบวกกับสะใจด้วยอ้าวไหมอ่ะสะใจด้วย
ทิ้งเลยอย่าให้หลงเหลือไว้
ปลุกป้นทิ้งเลยนะ
อย่าให้หลงเหลือให้ทิ่มแทงหัวใจเสียดหัวใจตอนถูกถีบออกไป
สมัยขึ้นแล้วเตะกูไปอยู่นอกหน่วยนะเจ็บ
เออพักใหญ่นะพักใหญ่นะ
เจ็บ
พักใหญ่นะ
เจ็บ
หมดเวลา
ตกลงอารมณ์หรือเล่นของเนี่ย
ถามใครดีอ่ะ
<laughs> ไม่รู้
จะถามคนปัจจุบันหรือถามคนเก่า
มันดีกันนะ